เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ Blue Bird สิบ เค อินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือจะเป็นการรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือจะรองรับไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะจ๊ะ แล้วก็แถมฟรีสายไฟยาว ห้า เมตร ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่งฟรีแล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะคะทุกคนค่ะ ค่ะ และเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติอินเดียแท้ตัวนี้นะคะ เป็น Blue Bird เนี่ย สิบ เค สามารถที่จะจ่ายไฟนะคะ หรือว่ากำลังการจ่ายไฟเนี่ย สี่สิบห้า แอมป์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ ไฟเกินได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ มีสถานะก็คือแสดงนะคะแบบดิจิตอลนะคะ Smart Time Delay นะคะ ก็คือจะมีเริ่มการทำงานอัตโนมัติ แล้วก็สามารถที่จะถนอมอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อายุยืนยาวนาน แล้วก็ถ้าใช้กับแอร์เนี่ยแอร์ก็เย็นฉ่ำค่ะ ค่ะ แล้วเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้จะทำงานเร็วทนทานด้วยประสบการณ์เนี่ยมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ ตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิอุณหภูมิที่มันสูงอ่ะ เหมือนใช้ใช้ไปแล้วมันร้อนจัดอะค่ะ มันก็จะตัดให้นะคะ แล้วก็การทำงานนะคะ ก็คือสามารถที่จะมีสถานะบอกนะคะ เมื่อไฟที่ต่ำเกินนะคะ ก็คือจะเป็น แอล โอ เป็น low นะคะ หรือถ้าสูงเกินเนี่ยก็ high นะคะ เอช ไอ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีการรับประกันนะคะให้ หนึ่ง ปีนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยขนาด สามสิบห้า นะคะ จุดห้าคูณสามสิบห้าคูณสิบเจ็ดจุดสาม เซนนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ ถือว่าหนักมากเพราะว่าหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ ระบายความร้อนแบบธรรมชาตินะคะ มีเบรกเกอร์นะคะ สอง เบรกเกอร์ ก็คือ บายพาสกับ stabilizer นะคะ แล้วก็จะมีหนึ่งหน้าจอที่แสดงสถานะนะคะ ทั้งสองสถานะค่ะค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือจะเป็นตัวอย่างการติดตั้งนะคะ ใช้งานลูกค้าแก้ปัญหาไฟตกกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ภายในบ้านของลูกค้านะคะ ก็คือเป็นการแก้ปัญหาไฟตกนะคะ ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะคะ แม้ว่าไฟจะตกก็ตามนะคะณตอนนั้นนะคะ นี่ก็คือเป็นการรีวิวหลายที่เหลือเกินนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเราขายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมีรูปที่บ้านเอามารีวิวแบบนี้ก็คือสาสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ถ่ายรูปรีวิวแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนหลายคนถามกันมาเยอะมากนะคะว่าแผนภาพการเชื่อมต่อเนี่ยต่อยากไหมติดตั้งยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเวลาที่เราจะขายสินค้าให้ลูกค้าเราจะแนะนำสินค้าก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะให้ลูกค้าเนี่ยดูแผนภาพการเชื่อมต่อการติดตั้งก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไปในกล่องให้ด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะต้องบอกก่อนนะคะทุกคนค่ะว่ารุ่นนี้เนี่ยคือการแพ็คอย่างดีการกระแทกอย่างดีมีวัสดุกันชื้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือแถมสายไฟมีการมีใบรับประกันให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะมีเอกสารมาตรฐานอ้างอิงนะคะ ไอ เอส โอ เก้า ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ และมาตรฐานเนี่ยเราก็มีเป็นหลักฐานจริงยืนยันได้นะคะ ว่าสินค้าเราเนี่ยของดีมีมาตรฐานนะคะ และนี่ค่ะก็คือจะเป็นมาตรฐานอีกตัวหนึ่งก็คือมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ เป็นการยืนยันว่าสินค้าเราเนี่ยมันดีนะคะ มีมาตรฐานตั้งแต่เป็นการใช้งานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นอุปกรณ์เนี่ยมีมาตรฐานหมดเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ทักไลน์ก็สามารถที่จะได้ตามสบายตามใจชอบลูกค้าได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าจอนะคะ ก็คือเป็นรูปภาพเครื่องทั้งมีเบรกเกอร์ stabilizer แล้วก็บายพาสในตัว มีหนึ่งหน้าจอแสดงสองสถานะนะคะ และที่สำคัญมาตรฐานก็คือมีทั้งสามตัวให้เห็นเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคนค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้รับประกันให้หนึ่งปีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมนึกถึง ดร.กรีนนะคะ ถ้าบ้านเราไฟตกค่ะ